หลายคนกำลังรอให้เก้าอี้นอนเอนหลังสูงนี้ลดราคา คนฉลาดจะซื้อทีละ สองถึงสาม ตัวกลับบ้าน วันนี้ราคานี้เท่านั้น ถูกจนไม่มีกำไร ผู้ผลิตต้องการเพิ่มยอดขาย จึงจัดโปรโมชั่นใหญ่ ราคาพิเศษให้เราทันที ราคาเท่าไหร่ไปดูที่รถเข็นสีเหลืองด้านล่าง กางออกใช้งานได้ทันที ไม่ต้องติดตั้ง เพียงแค่ดึงเบาๆ เก้าอี้จะกลายเป็นเก้าอี้นอนในทันที นุ่มสบาย คนรวยในกรุงเทพทุกบ้าน มีเตรียมไว้หลายตัว ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ บรรเทาความเมื่อยล้าตลอดวัน รองรับดีมาก นอนบนนี้เหมือนนอนบนเตียง เอนลงแล้วไม่อยากลุก พนักพิงปรับได้สามระดับ จาก เก้าสิบ องศาถึง หนึ่งร้อยสามสิบ องศาไม่มีปัญหา กระเป๋าข้างเล็กๆใส่ของได้ สายรองรับสามเส้นที่ด้านล่าง แม้แต่น้ำหนัก สองร้อย ปอนด์ก็สามารถนั่งได้ เมื่อไม่ใช้งานพับเก็บไม่เปลืองที่ ไม่ว่าจะไปแคมปิ้งหรือพักกลางวันที่ออฟฟิศ ก็เหมาะมาก
และมันไม่ใช่เก้าอี้นอนธรรมดา เก้าอี้นอนเอนหลังสูงรุ่นใหม่ วัสดุหนาและใหญ่ขึ้น อุปกรณ์ไนลอนอัปเกรด กางออกได้ในหนึ่งวินาที ไม่ต้องติดตั้ง นั่งและนอนก็ได้ รองรับน้ำหนักได้ดี แม้แต่สามีที่หนัก สองร้อย ปอนด์ของฉันก็ใช้ได้ โดยเฉพาะคนที่ยังนอนคว่ำตอนพักกลางวัน ต้องลองซื้อกลับไปใช้ดู ปรับได้ สาม ระดับ จาก เก้าสิบ องศาถึง หนึ่งร้อยสามสิบ องศาไม่มีปัญหา มาพร้อมหมอนเล็กๆ ไม่เพียงแต่นั่งนุ่มสบาย นอนบนนี้เหมือนนอนบนเตียงที่บ้าน อย่าซื้อเก้าอี้นอนนี้นะ กลัวว่าคุณจะติดใจหลังจากนอนครั้งเดียว คนทำงาน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นทุกคนรู้ดีว่า การนอนพาดโต๊ะตอนพักกลางวัน ตื่นมามือชาคอปวด นอนไม่ดีส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานตอนบ่าย ตอนนี้มีเก้าอี้นอนพับได้นี้ สะดวกสบายมากขึ้น กางออกนั่งได้ทันที เพียงแค่ดึงเบาๆ เก้าอี้จะกลายเป็นเก้าอี้นอนในทันที นุ่มสบาย เอนลงแล้วไม่อยากลุก พนักพิงปรับได้ สาม ระดับ จาก เก้าสิบ องศาถึง หนึ่งร้อยสามสิบ องศาไม่มีปัญหา กระเป๋าข้างเล็กๆใส่ของได้ สายรองรับ สาม เส้นที่ด้านล่าง แม้แต่น้ำหนัก สองร้อย ปอนด์ก็สามารถนั่งได้
เมื่อไม่ใช้งานพับเก็บไม่เปลืองที่ ไม่ว่าจะไปแคมปิ้งหรือพักกลางวันที่ออฟฟิศก็เหมาะมาก ดังนั้นเมื่อมีโปรโมชั่นนี้ออกมา สามีของฉันก็ให้ซื้อมากกว่าหนึ่งตัว แนะนำจริงๆว่าคนทำงานทุกคนควรมีตัวหนึ่ง ใช้งานดีมาก คลิกที่ลิงก์ด้านล่างตอนนี้ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สินค้าพร้อมส่งทันที